ทุกคนครับ Free Fire อัปเดตอีกแล้ว Free Fire อัปเดตอีกแล้ว ดูดู ดูนี่ ดูดู ดูนะครับ ดูดู Free Fire อัปเดตอีกแล้ว นะครับ พี่ก็ได้ทำการอัปโหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือแบบว่า Free Fire มันอัปเดตอีกแล้วนะครับ ทุกคน ก็พี่ก็ได้ทำการอัปโหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่พี่ก็เพิ่งมารู้ตอนนี้นะ เนี่ย Free Fire อ่ะ มันอัปเดตอีกแล้วอ่ะ เห็นไหมครับทุกคน Free Fire มันอัปเดตอีกแล้ว เนี่ย เนี่ย เนี่ยสามตัวไปเลยนะครับ Free Fire มันอัปเดตอีกแล้วนะครับ ทุกคน จะไม่ให้พี่โวยวายได้ไง เพราะว่า มันอัปเดตแต่ละครั้งนี้ก็ เกมไม่เห็นแจ้งเตือนเลยนะ เดี๋ยวไปดูในคลิป GM เลยนะครับ โอเค โอเคนะครับน้อง วันนี้พี่ก็ได้เข้ามาใน ID ของ GM แล้วนะครับ แต่ GM ยังไม่ลงคลิปเรื่องอธิบายของ เรื่องที่แบบว่า เกมเนี่ย เกมของ Free Fire นะ GM ยังไม่ได้ทำคลิปลงนะ ก็ขอบอกเลยนะว่า ต้องขออภัยน้องๆที่แบบว่ายังไม่รู้นะว่า Free Fire มันอัปเดตแล้วก็ อยากให้น้องๆเนี่ย เอาใหม่เลยนะ พูดใหม่เลยนะ Free Fire มันอัปเดตแล้วนะครับ ตั้งแต่ซีซั่น 1จนมาถึงซีซั่น 26 21 28 ตอนนี้เป็นซีซั่น 30 แล้วนะครับ ทุกคนมาถึงจุดนี้ มาถึงวันนี้ได้ก็เพราะน้องๆเลยนะ ซีซั่น 30 เนี่ยก็ ถือว่า ให้น้องๆเนี่ย ความตัดความเข้าใจกับเกม Free Fire ด้วยนะ เพราะว่าเกม Free Fire เนี่ยการอัปเดตแต่ละครั้งก็ ถือว่าอัปเดตเยอะ และ พาพวกเรามาถึงจุดนี้ได้ก็ เยอะนะคะ เกมอันดับหนึ่งที่สุดของโลกตอนนี้ก็ไม่ใช่ Free Fire แล้วนะ กลายเป็นเกมหนอนใช่งั้นเลยสัตว์ นะครับทุกคน ตอนนี้ก็พี่กำลังจะอัปโหลดแล้วนะ เดี๋ยวพี่จะลองอธิบายเรื่องเกม Free Fire กลางการอัปโหลดนะ เดี๋ยวพี่ จะตัดต่อ โอเคนะครับ ก็ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ได้สักทีนะ ก็ นานนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ที่หลังก็แล้วกันนะครับ โอเคเลยนะครับทุกคน วันนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมรอแทบนานนานนานแบบนานๆเลยนะ รอนานมาก โอเคนะครับ ก็จะเอา rank เดิมเรามานะครับ คุณรู้ไหมจะมีอะไรเกิดขึ้นนั่นก็คือ re-rank ผมจะตกจาก rank Plat ไปอยู่ rank เดิมนั่นแหละ ไปอยู่ rank สุดยอด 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 นะครับ จะรีแรงไหม เห็นว่ามันจะรีไหม เอ้าเข้าไม่ได้ ทุกคนอยู่ดีๆก็เข้าไม่ได้ เข้าสู่ตัวเองไม่ได้ครับ เดี๋ยว ออกแล้วเข้าใหม่ดิ อ๋อมันมีนี่อยู่ โอ้ทุกคนดูดิ มันไม่ได้มันไม่ได้ต้องเข้านะ พี่ต้องเข้านะน้องไม่งั้นพี่ไม่ได้รีวิวนะน้อง ไม่งั้นอย่างนี้ไม่ได้นะน้องอย่างนี้ไม่ได้แล้ว Free Fire มาทำแบบนี้กับพี่ Free Fire เอ๋ย มาทำแบบนี้ทุกคนดูนะ ผมกดใช่ไหมผมกดตรงกลางนี้ผมกดตรงกลางตลอดนะเนี่ย จิ้มจิ้มเลยตรงกลางเนี่ยตรงกลางผมกดตลอดนะ ผมกดตลอดไอ้ตรงกลางเนี่ยมันให้ผลตลอดแต่ซีซั่นนี้มันทำอะไรกับผมวะ ซีซั่นนี้มันทำอะไรวะ มันทำอะไรอยู่ เนี่ยปกติมันต้องได้ ไม่ ตอนนี้ไม่ได้เหรอ อ๋อให้เข้าใหม่ ดูดิไม่ได้ครับทุกคน เฮ้ยแปลกคืนแปลกไปแปลกไปอะ แปลกไป แปลกไปแล้วหนู แปลกไปแล้วหนูอะไร เฮ้ยทุกคนดูดีๆ Free Fire มันก็อัปเดตแล้วก็ไม่ได้อะ ดูดิ การแจ้งเตือนนอกระบบกำลังอัปเดตโอ้โหมาอัปเดตอะไรตอนนี้พี่จะรีวิวน้อง เดี๋ยวขอเวลาผ่านไปแป๊บหนึ่งนะครับน้อง